On the first page of our story.
วันนี้นะครับเราอยู่กับ ชุดสปาอัลมอนด์ออยล์นะครับ สปาอัลมอนด์ออยล์ทุกคนน่าจะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาทำสปาอัลมอนด์ออยล์นะครับสำหรับ ลูกค้าผมดัดนะฮะก็หลายท่านนะครับ ถามเข้ามานะครับว่าสปาอัลมอนด์ออยล์นะครับผมดัดสามารถทำได้ไหมนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เครื่องหนีบถูกต้องปะนะครับเครื่องรีดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกังกังวลนะครับว่าลอนจะหายไปนะครับก็วันนี้มาทำให้ดูนะครับสูตรสปาอัลมอนด์ออยล์สำหรับลูกค้าผมดัดนั่นเองนะครับ ในสูตรสปาอัลมอนด์ออยล์นะครับก็ หลักๆนะครับ product หลักที่ใช้ร่วมในในในชุดคอลเลคชันนี้นะครับก็จะมีตัว แชมพูฟีเซียคาโมไมล์นะครับแล้วก็มีมาร์คอัลมอนด์ออยล์นะครับแล้วก็ Yellow Diamond Serum นะครับก็หลักๆสามตัวนี้เท่านั้นนะครับที่ที่ช่วยเพิ่มความเงางามนะครับแล้วก็แก้ปัญหาผมชี้ฟูนะครับเราลองไปผสมสูตรสปาอัลมอนด์ออยล์กันก่อนนะครับก็ใช้ตัวมาร์คฟีเซียนะฮะสามสิบกรัมนะครับกับ Yellow Diamond Serum หนึ่งหลอดเท่านี้เองนะครับก็ผสมให้เข้ากันนะครับ สูตรอัตราส่วนนี้เราตั้งไว้ที่สามสิบนะครับสามสิบกรัมมาร์กนะแล้วก็ Yellow หนึ่งหลอดถ้าผมยาวก็เพิ่มปริมาณตามนี้นะครับตามสูตรนี้เท่านั้นนะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนการทำนะครับง่ายๆนะครับขั้นตอนที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็สระผมก่อนสองรอบนะครับด้วยแชมพูฟีเซียคาโมไมล์นะครับแชมพูตัวนี้ก็สารสกัดจากดอกคาโมไมล์นั่นเองนะครับควบคุมความมันแล้วก็ที่สำคัญช่วยถนอมสีผมเพราะฉะนั้นทำสปาแล้วสีผมไม่ fade นะครับก็ใช้ตัวแชมพูฟีเซียสองรอบนะครับ สระผมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็แบ่งผมเป็นสี่ส่วนนั่นเองนะครับแล้วก็นวดสปาทีละช่อนะครับนวดสปาอัลมอนด์ออยล์ที่เราผสมไว้แล้วนะครับก็นวดให้ทั่วทุกช่อนะครับเสร็จแล้วนะคะก็เป่าผมให้แห้งนะครับทีนี้ขั้นตอนสำคัญอยู่ที่ขั้นตอนการหนีบนะครับ สำหรับลูกค้าผมดัดเนี่ยเรา test แล้วนะครับว่าทำยังไงจะใช้ความร้อนที่มันกระตุ้นทรีทเมนต์นะครับตัวสูตรสปาอัลมอนด์ออยล์ผลักดันเข้าไปในเส้นผมโดยตรงนะครับเราใช้อุณหภูมิความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับก็หนีบทีละช่อนะครับ
I want you to show me how to get to know someone like you.
Someone like you. I want
สำหรับขั้นตอนการหนีบนะครับของเราเราไม่ได้หนีบผมตรงนะครับให้ให้ทุกคนนึกไว้นึกถึงว่าเราใช้ความร้อนหนึ่งร้อยสี่สิบองศาจากเครื่องรีดเครื่องหนีบตรงนี้เพื่อเป็นการใช้อุณหภูมิตรงนี้นะครับกระตุ้นทรีทเมนต์ให้เข้าไปบำรุงเส้นผมโดยตรงนั่นเองก็คือการผลักดันทรีทเมนต์นะครับในอุณหภูมิหนึ่งร้อยสี่สิบองศาสำหรับเคสนี้นะครับสำหรับลูกค้าผมดัดนี้นะครับก็เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญลอนไม่คลายอย่างแน่นอนนะครับ โอเคหลังจากที่เราหนีบผมเสร็จแล้วนะครับก็พักไว้ให้ผมเย็นจากเครื่องหนีบนะครับเครื่องรีดนะฮะแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดนะครับ เราจะสัมผัสได้เลยว่าขั้นตอนการล้างน้ำเปล่าน้ำสะอาดออกเนี่ยนะครับก็สภาพเส้นผมนุ่มมากๆนะครับนุ่มนุ่มอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับนุ่มลื่นมากๆนะครับเพราะ เพราะการทำทรีทเมนต์ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เป่าไดร์เสร็จแล้วแล้วก็หนีบทรีทเมนต์ผลักดันเข้าไปโดยตรงนั่นคือการ บำรุงอย่างล้ำลึกนะครับก็คือบำรุงตรงจุดนั่นเองคือผลักดันสปาอัลมอนด์ออยล์เนี่ยเข้าไปในเส้นผมโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนสุดท้ายของการล้างเนี่ยไม่จำเป็นต้องบำรุงอะไรเพิ่มนะครับเป็นการล้างทรีทเมนต์ส่วนเกินออกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมนุ่มเงามากๆนะฮะ ล้างผมเสร็จแล้วนะครับก็ ขั้นตอนสุดท้ายเป่าไดร์เซตทรงนะครับก่อนที่จะเป่าไดร์เซตทรงก็ใส่ตัว Yellow Diamond Serum นะครับปกป้องความร้อนนะครับแล้วก็ ช่วยบำรุงเส้นผมนะครับผมแห้งชี้ฟูพวกนี้ Yellow Diamond Serum ก็ช่วยได้นะครับ ขั้นตอนการเซตลอนนะครับก็ปกติลูกค้าดัดทั่วไปนะครับจะเซตลอนสองลอนเป่ามือได้หมดนะครับเราจะสังเกตได้เลยว่าลอนกลับมาเด้งกระชับขอดเหมือนเดิมเลยนะครับลอนดัดที่ลูกค้าคิดว่า ลอนน่าจะคลายไปแล้วนะครับเราสังเกตได้เลยหลังจากที่ทำสปาอัลมอนด์เสร็จแล้วก็เซตลอนออกมาลอนมีสปริงมากกว่าเดิมอีกนะครับก็ฝากคอร์สสปาอัลมอนด์ออยล์นี้ด้วยนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าคอร์สนี้สามารถทำกับลูกค้าผมดัดได้แน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะคะ
Feel the thunder, but there's something sweet about the rain.